พระธรรมลูกาบทที่ 19 ข้อ 1 ถึง 10 ศักเคียสกลับใจ มีชายคนหนึ่งชื่อศักเคียสอาศัยอยู่ในเมืองเยริโค ศักเคียสเป็นหัวหน้าคนเก็บภาษีที่เก็บภาษีจากประชาชนและส่งไปยังกรุงโรม คนเก็บภาษีมีอำนาจ และข้อมูลมากมายในการเก็บภาษีจากผู้คน วันหนึ่ง ศักเคียสได้ยินข่าวพิเศษบางอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเยซู พระเยซูเป็นคนแบบไหน พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์อะไรบ้าง พระองค์ทรงรักษาคนประเภทไหน และพระองค์ทรงเทศนาสั่งสอนอะไรบ้าง เขาคงอยากเห็นจริงๆว่าพระเยซูเป็นผู้ใด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพระเยซูกำลังเสด็จมายังกรุงเยรูซาเล็มใช่ไหม ศักเคียสคิด ถ้าพระองค์เสด็จจากแคว้นกาลิลีไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์จะเสด็จผ่านเมืองเยริโค แล้วฉันจะพบกับบุคคลที่มีชื่อเสียงคนนั้นด้วยไหม อย่างไรก็ตาม เมื่อเขากำลังพบกับพระเยซู ศักเคียสเริ่มกังวลกับปัญหาสองประการ ประการหนึ่ง เวลาคือเงิน เมื่อศักเคียสตื่นขึ้นและตื่นขึ้นมาคิดว่าจะหาเงินจากผู้คนได้อย่างไร เขาต้องใช้เวลาพบปะผู้คนมากมาย ยิ่งเขาเจอคนมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งมีเงินมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เพื่อจะเห็นพระเยซู เขาต้องรอเป็นเวลานานในจุดที่ดี ในเวลานั้นเขาคงเก็บภาษีได้จากหลายๆคน เราจำเป็นต้องสละเงินเพื่อพบพระเยซูหรือไม่ ปัญหาอีกประการหนึ่งคือความสูงของศักเคียส ศักเคียสเตี้ยเกินไป ถ้ามีคนมาชุมนุมกันจำนวนมาก แม้ว่าพระเยซูจะเสด็จผ่านหน้าเขาไป พระองค์ก็อาจจะมองไม่เห็นศักเคียส เพราะมีคนที่สูงกว่าเขา แต่เราเดาว่าศักเคียสคิดว่าการได้เห็นพระเยซูสำคัญกว่าปัญหาทั้งหมดนี้ เขาไปถึงที่นั่นแต่เช้าพอดีกับเวลาที่พระเยซูเสด็จมา แต่เป็นไปตามที่คาดการไว้ มีคนมากเกินไป ด้วยความคิดที่รวดเร็วของสถานการณ์นั้น ศักเคียสจึงมองไปรอบๆ ไปยังที่ซึ่งพระเยซูอาจจะผ่านไป และเขาปีนขึ้นไปบนต้นมะเดื่อ ทุกคนในบริเวณนั้นคงรู้ดีว่าศักเคียสเป็นคนเก็บภาษี และพวกเขาคงมองไปที่ศักเคียสแล้วสงสัยว่า ผู้ชายคนนี้โตแล้วขึ้นไปทำอะไรบนต้นไม้ แต่ดูเหมือนกลยุทธ์ของศักเคียสจะได้ผล พระเยซูมองไปที่ศักเคียสและตรัสว่า ศักเคียสเอ๋ย จงรีบลงมา เพราะว่าเราจะต้องพักอยู่ในตึกของท่านวันนี้ ผู้คนคงจะประหลาดใจมาก พวกเขาคงได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับพระเยซู แต่พระองค์จะพักที่บ้านของคนเก็บภาษี ผู้ที่คนอื่นมองว่าเป็นคนบาปนี้จริงหรือ ผู้คนไม่พอใจที่พระเยซูทรงอยู่กับศักเคียส พวกเขาคิดว่าศักเคียสเป็นคนบาป แต่พระเยซูตรัสว่า เพราะว่าบุตรมนุษย์ได้มาเพื่อจะเที่ยวหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด ทุกคนครับ ศักเคียสใช้เงินและเวลาของเขาบางส่วนเพื่อพบกับพระเยซู และพระเยซูก็ใช้เวลาทั้งวันของพระองค์เพื่ออยู่กับศักเคียส พระเยซูทรงทราบดีกว่าใครๆว่า ใครบ้างที่เปลี่ยนเวลาและจิตใจของตนเพื่อพบกับพระองค์ ดังนั้นให้เราออกไปและพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนั้น แม้ว่าคุณจะเคยเป็นคนบาปในอดีต ตอนนี้คุณได้รับความรอดแล้ว